สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ก็ มาติดตามกลุ่มที่จะยื่นกู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับ อันนี้ก็มาทางพัฒนาการอำเภอเชียรใหญ่นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาค่ะ
ที่ค่ะ
นางสาวสุติมาธรรมโชตินะคะ ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการรักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอเชียรใหญ่นะคะ วันนี้ยินดีมากนะคะที่ได้มาเยี่ยมชมกลุ่มที่ยื่นกู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของตำบลเชียรใหญ่นะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีผู้นำท้องถิ่นนะคะ ก็คือผู้ใหญ่บ้านร่วมในการพิจารณาในการที่จะสนับสนุนเงินโครงการของ กลุ่ม อาชีพในการปลูกพริกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปลูกพริกค่ะ
อ่าค่ะ ขอเชิญผู้ใหญ่แนะนำตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินตนาเครือสาย เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลเชียรใหญ่ ดูแลท้องที่ในพื้นที่หมู่สองอะค่ะ ซึ่งมีสมาชิกขอวางเอ่อร่วมโครงการที่จะกู้เงินบทบาทสตรีเพื่อจะมาต่อปลูกพริกอะค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ นอกจากผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ยังมีหัวหน้าคณะขับเคลื่อนของคณะขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเชียรใหญ่ด้วยนะคะ ขอเชิญแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรัตนาคงเกค่ะ เป็นหัวหน้าคณะขับเคลื่อนบทกองทุนบทบาทสตรี
ค่ะ
ค่ะ ขอเชิญกลุ่มที่จะ ที่จะกู้ค่ะค่ะ
กี่คนนะคะ
สมาชิกสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุปริยาสมพุ่มกลุ่มปลูกพริกดวงมณีก็มีสมาชิกร่วมด้วยกันมีสี่คนค่ะนี่คนที่หนึ่งและคนที่สอง
สวัสดีค่ะ อนุมาคุยดีค่ะ ผู้ร่วมเข้ากลุ่มสมาชิกบทบาทสตรีค่ะ
แล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลำดวนศรีสุวรรณค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งอ่า
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปนัญชนียวิค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้มีคู่สมรสมาร่วมด้วยนะคะหนึ่งคนนะคะ
ค่ะคุณค่ะมี
คู่
เดี๋ยวนะ
คุณ
สมรสของใครคะ
รู้
อ่า
ของอนุมา
อ
ของอนุมาค่ะของอนุมา
นุมา ค่ะ ค่ะ ก็รับทราบแล้วนะคะว่าภรรยาได้มายื่นกู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการกู้ยืมเราประกอบอาชีพอะไรนะคะ
ก็พอทำส่วนมากเลยจะทำเกษตรค่ะก็ปลูกพริกมาตั้งหลายปีแล้วแหละแต่แบบว่ายังขาดขาดเงินต่อยอดเรื่องแบบว่าจะขยายขยายพื้นที่
ค่ะ
จากเมื่อก่อนก็ทำคนหนึ่งประมาณสามไร่ตอนนี้ก็จะขยายพื้นที่เป็นห้าไร่เพื่อจะได้มีเงินมีเงินได้ได้เลี้ยงครอบครัวเพิ่ม
ค่ะ
อ่า
อาชีพที่ขอกู้ชื่อโครงการอะไรนะ
โครงการกลุ่มปลูกพริกดวงมณีค่ะ
ค่ะ
อ่า จ้ะ
เอาพริกเขียวดงมณี
อ่าพริกเขียวดวงมณีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คือถ้าช่วงนี้มันจะ มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมอะไรไหมครับ
อ่าช่วงนี้จะส่วนมากแล้วจะจะจะยังไม่ได้ลงลงไม่ได้ลงใน
ลงในพื้นที่
ลงแปลง
ในแปลงค่ะเพราะว่าช่วงนี้ส่วนมากแล้วจะ
อืม
เตรียมไม่กล้า
เพราะ
อ่าเตรียมเตรียมลงลง
ลง
อ่านั้นก่อน
ลง
ลงแปลง
เพาะเพาะอ่า
เพาะเมล็ดพอมา
แปลงเพาะ
อ่าเพาะเมล็ดกันก่อนประมาณเดือน
ลงเรือนเพาะเมล็ด
ประมาณประมาณเดือนครึ่งถึงถึงจะลงในแปลงได้ค่ะ ตอนนี้ก็เตรียม เตรียมเตรียมเตรียมที่จะ
เตรียมดิน
ประประมาณมกรา
อ่าจากนั้น
เตรียมดินเตรียม
กุมภานะ
อ่ามกราคมมกรากลางกลาง
กลางเดือนมกรา
อ่ากลางเดือนมกรา
กลาง
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
ก็
ลง
ฤดูกาลที่ว่าเตรียมแบบ
ใช่
เตรียม
นี้ตลอด
ค่ะเตรียมแบบนี้ตลอดมาค่ะ
เตรียมเพาะเมล็ดพันธุ์
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆนะคะไม่ทราบว่ารับทราบกันแล้วหรือยังนะคะก็คือหนึ่งนะคะคือผู้นำท้องที่ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ค่ะ
จะต้องรับรองนะคะว่ากลุ่มนี้ได้กู้ยืมมาเพื่อในเรื่องของประกอบอาชีพในการปลูกพริกจริงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คู่สมรสนะคะจะต้องยินยอมให้ภรรยา
ค่ะ ค่ะ
ขอกู้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือในเรื่องของหลักฐาน
ค่ะ
หนังสือรับรองจากคู่สมรสและก็หนังสือรับรองจากผู้ใหญ่บ้านนะคะจะต้องมีและก็แนบสำเนาบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พัฒนากรนะซึ่งผมรับผิดชอบของตำบลเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้พูดคุยกับทางกลุ่มเนี่ยนะครับในเรื่องของการออมด้วยนะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่ากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะต่างๆเนี่ยที่สมาชิกทั้งสี่คนเนี่ยนะครับที่จะขอกู้
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
นะก็ได้ก็ถือว่ามีการออมอยู่นะครับ
ค่ะค่ะได้ส่งส่งให้อ่าให้
ค่ะก็คือมีสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์นะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เรามีอ่าเป็นกลุ่มเป็นสมาชิกกลุ่มนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่ามันก็มี
ค่ะเพราะว่ามันมีเงื่อนไขด้วยนะคะ
อ่า ค่ะใช่ค่ะ
ว่าคนที่สามารถขอกู้ได้จะต้องเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์
ค่ะ
หากในหมู่บ้านไม่มีกลุ่มออมทรัพย์ก็จะต้องมีสมุดเงินฝากนะคะเรามีการออมไว้ด้วยค่ะ
ค่ะมีค่ะค่ะได้ค่ะมีค่ะ
ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจะต้องมาติดตามหลังจากรับเงินเจ็ดวันนะคะเราจะมาติดตามว่า
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
สมาชิก เอาเงินที่ขอกู้เนี้ยไปใช้ตามวัตถุประสงค์หรือไม่นะคะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือรับทราบด้วยนะคะว่าเงื่อนไขของสำนักงานก็ต้องมีนะคะและก็ในเรื่องของการชำระเงินคืนนะคะในในส่วนของการชำระเงินคืน
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
สมมติว่าเขากำหนดให้ชำระทุกวันที่ห้าของเดือนนะคะ
ค่ะ
ทางกลุ่มจะต้องชำระก่อนวันที่ห้านะคะอย่างเช่นว่าเราอาจจะชำระทุกวันที่สามของเดือนนะคะทุกวันที่สามของเดือนพอเดือนถัดไปเราก็ครบหนึ่งเดือนพอดีวันที่สามเราก็ชำระนะคะเพราะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
จังหวัดเน้นเลยนะคะเรื่องของการชำระหนี้เราได้เงินคืนแล้วเราไปทำแล้วเราได้ผลกำไรเราได้รายได้ตรงนั้นเราต้องจ่ายคืนกับ
ค่ะ
กองทุนด้วยเนื่องจากว่าเงินทุนนี้เป็นเงินทุนของประเภทเงินทุนหมุนเวียนนะคะเพราะเราสามารถเอาไปหมุนเวียนให้ผู้อื่นได้กู้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับเหมือนกับว่าให้ความมั่นใจว่าทางกลุ่มนี้ไม่มีประวัติเสียทางการเงินในหมู่บ้านอะไรเนี่ย
อืม
ค่ะก็ให้ความเชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะสำหรับกลุ่มนี้ค่ะ
มันมันใจอยู่แล้วมันมันเหตุเสียของมัน เออ
เพราะที่ผ่านมาตอนที่ผู้ใหญ่ยังไม่เป็นยังไม่ได้เป็นตำแหน่งผู้ใหญ่เลย พี่เขาก็ทำดีมาตลอดค่ะจนมาถึงบัดนั้นถึงบัดนี้ก็การันตีให้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
อ่าครับนะก็
ค่ะ
ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่
ขอขอบคุณผู้ใหญ่นะครับ อันนี้ก็ถือว่า
ไม่แต่ผู้ใหญ่
ก็ก็จริง
เป็นการ
ก็พูดเรื่อง
ก็จริง
สร้างความเชื่อ
จริงอ่ะ
ก็จริง
มั่นนะ
เพราะว่าเป็นคนที่ว่า
พี่ก็ยืนยันอยู่นี่
ทางหนึ่งนะครับเพราะว่า
นั่นเป็นคนที่ว่าถ้าเรารับอันนี้เราเรารับผิดชอบ
ตรงนี้ทางพัฒนาการจังหวัดเองก็พยายามเน้นย้ำนะครับหากลุ่มที่ว่า
ไอ้ถึงเวลาเราก็จะรับผิดชอบเป็น
คือเขา
ไม่เคยหัวหน้า
คนที่ว่า
ทำกิจการ
ไม่เคยไม่
ที่
หรือว่าทำโครงการจริงๆ
เคยกันท่วงนี่
ค่ะค่ะใช่เพราะว่าน้องเขาพี่เขาทำจริงๆอะค่ะ
นะครับ นะขอบคุณมากครับ
ดีแน่นอน